สวัสดีครับ ผมจะมาแชร์ตัวอย่างโปรเจกต์ที่พัฒนามาจาก LineBot Framework นะครับ โดยผมได้ใช้ LineBot Framework นะครับ ในการพัฒนามาเป็น Issue Report Bot นะครับ มีหน้าที่รับรายงานข้อขัดข้องต่างๆนะครับ เป็นตัวอย่างโปรเจกต์ที่ใช้ภาษา Python ในการพัฒนา Line OA นะครับ ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างโปรเจกต์ Issue Report Bot ได้ที่ GitHub นะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับรายละเอียดการติดตั้งนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน Issue Report Bot แล้วมาดูในโฟลเดอร์ Setup นะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์ Setup ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า setup.txt นะครับ เป็นสเต็ปการติดตั้ง ซึ่งเราสามารถที่จะดูรายละเอียดการติดตั้งไฟล์ setup.txt นะครับ ในคลิป Line Framework Configuration นะครับ และเพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็ได้เพิ่ม environment สำหรับ LineBot ตัวนี้ให้นะครับ ถ้าท่านใดใช้ Anaconda นะครับ สามารถที่จะ import ตัวนี้ไปสร้าง environment ของท่านได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็ยังได้เตรียมฐานข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับ ทดลองใช้ระบบฐานข้อมูลกันไปด้วยนะครับ โดยข้อมูลก็จะมีชื่อว่า issue report.sql นะครับ สามารถที่จะ import ไฟล์นี้นะครับ เข้าไปใน MySQL เพื่อที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลของระบบได้เลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดโปรเจกต์นะครับ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบของ zip หรือ Check out โดยใช้ Subversion ก็ได้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือเปิดโปรเจกต์แล้วก็ทำการแก้ไขที่ config.py นะครับ โดยตั้งค่า channel secret channel access token และก็ ngrok ของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ import ฐานข้อมูลนะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ db นะครับ เข้าไปใน MySQL นะครับ ซึ่งตาราง issue report นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ตารางด้วยกันนะครับ ที่สำคัญนะครับก็จะมี Appeal Info นะครับ ก็คือเป็นตารางที่ใช้สำหรับเก็บรายละเอียด แจ้งเตือนหรือการรายงานข้อขัดข้องนะครับ และ Image นะครับ เป็นการเก็บข้อมูลภาพ รวมถึงตาราง Progress นะครับ ก็จะเป็นสถานะการทำงาน ในส่วนของตาราง Unit ก็จะเป็นแผนกที่จะต้องการรายงานข้อขัดข้องไปยังแผนกนั้นนะครับ เมื่อเราทำการ Import ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ และได้ตั้งค่าในไฟล์ config.py เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาทำการศึกษาและพิจารณา หรือหากต้องการปรับแก้นะครับ ไฟล์ที่สำคัญก็คือ Webhook Manager นะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์หลักที่ใช้จัดการระบบ LINE นะครับ ทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปศึกษาการทำงานของไฟล์นี้ได้เลยนะครับ โดยไฟล์นี้หลักๆนะครับ ผมจะใช้ class buffer นะครับ ในการเก็บข้อมูลผู้ใช้งานและเก็บข้อมูล Image ต่างๆนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปศึกษาในรายละเอียดกันได้ครับ เมื่อทำการ setup โปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการทดลองรันโปรแกรมนะครับสำหรับวิธีการรันนะครับ เราก็มาที่ไฟล์ readme นะครับ โดยขั้นตอนนะครับ เราจะเปิด Command Window นะครับ 2 Command ด้วยกันนะครับ Command หนึ่งเราจะรัน ngrok.bat และอีก Command หนึ่งนะครับ เราก็จะทำการรันตัว Webhook ของเรานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนการรันก็จะคล้ายๆกับการรัน LineBot Framework นะครับ ก็คือ 1 ดับเบิลคลิกไปที่ run ngrok.bat นะครับ เพื่อทำให้เครื่องของเรานะครับ ออกสู่อินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นนะครับก็พิมพ์ cmd ไปที่ address bar นะครับขั้นแรกนะครับ เราต้อง activate LineBot environment หลังจากนั้นนะครับก็ทำการใช้ Python update webhook.py หลังจากอัปเดต webhook เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง python add.py เพียงเท่านี้นะครับ webhook ของเราก็จะสตาร์ทพร้อมใช้งาน LineBot นะครับ เรามาเริ่มต้นใช้งานโดยการเปิด LineBot ขึ้นมานะครับสำหรับ LineBot นี้นะครับ ผมได้ทำ list เมนูไว้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน โดยเราสามารถเริ่มต้นใช้งานโดยกดไปที่เรื่องร้องเรียนนะครับ หลังจากนั้นทำการพิมพ์ชื่อผู้ที่จะให้ข้อมูลนะครับ ชื่อเดวิด ต่อมานะครับ ระบุรายละเอียดว่าถนนชำรุด แล้วทำการแจ้งไปยังแผนกไหนนะครับ ผมก็จะระบุไปที่แผนก งานอาคาร ระบุพิกัดที่ ต้องการให้ตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มภาพเข้าไปได้ นะครับ เราสามารถเพิ่มภาพได้มากกว่า1ภาพนะครับ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูล เมื่อเราทราบข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกก็เพียงแค่กดบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบความก้าวหน้าของการทำงานได้โดย ใช้เมนูตรวจสอบสถานะร้องเรียนก่อนหน้านี้ นะครับ ก็จะเห็น ข้อมูล อยู่ในขั้นตอนรอตรวจสอบนะครับ เนื่องจากเราบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ ไว้ในระบบฐานข้อมูลดังนั้นเราจึงสามารถที่จะทำ เว็บหรือทำ หน้าแอดมินนะครับสำหรับจัดการข้อมูลได้นะครับ โดยผมได้ทำการทดลองสร้างหน้าแอดมินที่อยู่ในรูปแบบของ GIS โดยข้อมูลนะครับ ก็จะรายงานขึ้นมานะครับ พร้อมกับระบุสถานที่ ผมสามารถที่จะปรับ ให้เปลี่ยนสถานะเป็นกำลังดำเนินการนะครับ ยังสามารถที่จะดู ภาพข้อมูลได้นะครับ และกลับมาที่ตัว LineBOT ของเรานะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็จะเห็นว่าถนนชำรุดที่เรารายงานไปนะครับ อยู่ขั้นตอน กำลังดำเนินการ ลองเป็นเรียบร้อยดูนะครับ แล้วมาทำการ ตรวจสอบดูอีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่าถนนชำรุดดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างโปรเจกต์นะครับ ที่ผมได้ทดลองทำขึ้นมานะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถนำโปรเจกต์หรือ LineBOT นี้นะครับ ไปพัฒนาต่อยอดตามความต้องการของทุกท่านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ